بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาจงประสบนะครับแด่พี่น้องแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์ทุกๆท่านเลยนะครับพบกันทุกเช้าทุกเช้าด้วยความสดชื่นพี่น้องครับไม่ใช่เฉพาะพี่น้องตื่นมาดูตอนตีห้านะครับพี่น้องตื่นก่อนนั้นอยู่แล้วต้องละหมาดและพี่น้องดูผมเองก็ตื่นมาพี่น้องพี่น้องจะเห็นได้บางเช้าผมก็คอมเมนต์คุยกับพี่น้องนะครับนะฮะเราก็ต้องตื่นเอาละครับพี่น้องวันนี้เรื่องเอ่อเปิบข้าวด้วยมือเปิบหมายถึงอะไรครับเปิบคือการกินการบริโภคเป็นภาษาไทยโบราณเป็นภาษาอีสานเปิบข้าวด้วยมือ พอพูดเปิบข้าวด้วยมือพี่น้องวันนี้นะครับจากความเจริญทางโลกวัตถุนะจากความเจริญทางโลกวัตถุเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าใครที่กินข้าวกับมือหรือบริทานข้าวกับมือโอ้โหดูมันมันสกปรกเหลือเกินมันล้าสมัยเหลือเกินมันน่าดูถูกเหลือเกินยิ่งในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยโอ้มันยิ่งไปกันใหญ่เลยมือล้างหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าจริงๆครับพี่น้องโดยมาตรฐานโดยพื้นเพของมนุษย์ นะครับไม่ใช่โบราณนะฮะมนุษย์พวกเราเนี่ย ทุกศาสนาทุกเชื้อชาติผมใช้คำว่าทุกนะครับเปิบข้าวหรือทานข้าวด้วยมือทั้งนั้นแหละครับ ทานข้าวด้วยมือทั้งนั้น นะฮะไม่มีช้อนหรอกครับสมัยก่อนหรือแม้แต่แต่ทุกวันนี้นะคนลาวเนี่ยลองเอาลองเอาช้อนไปกินข้าวเหนียวนี่กินได้ไหมเขาก็ใช้เปิบข้าวเหนียวกันนะคนโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้แต่ดาโตนาซีรอสซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตมาเลเซียอดีตเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยพี่น้องไปไหนเข้าลงลงโรงแรมไหนเปิบข้าวด้วยมือหมดเราไปแก้ละศีลอดที่สถานทูตมาเลเซียก็ต้องทานด้วยมือหมดเห็นไหมครับพี่น้องมันไม่ใช่เอกลักษณ์แต่มันเป็นแบบอย่าง นะครับมันเป็นแบบอย่างบางคนบอกโอ้ยโบราณสมัยก่อนไม่ได้แล้วไม่ใช่พี่น้องการทานอาหารเนี่ยนะครับสำหรับมุสลิมเราต้องทานอาหารฮาลาลและฮาลาลไม่พอพี่น้องมันต้องตอยิบด้วยและตอยิบไม่พอมันต้องมีแบบอย่างด้วยมันอะฮยะซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนีวะมันอะฮับบะนีกานะมาอีฟินญันนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครก็ตามทีที่ประพฤติปฏิบัติตามแบบแบบฉันเนี่ยแสดงว่าเขารักฉันเมื่อเขารักฉันเขาจะได้อยู่กับฉันในสวงสวรรค์เราก็ต้องไปดูสิพี่น้องนะครับไปดูว่าท่านนบี ทานข้าวอย่างไรนะครับบางคนก็บอกโอ๊ยนั่นสมัยนบีสมัยนบีขี่อูฐวันนี้เราขี่รถก็ไม่บิดอะห์เพราะฉะนั้นแต่ก่อนท่านนบีทานมือวันนี้ทานช้อนก็ไม่บิดอะห์ถูกต้องพี่น้องมันไม่บิดอะห์แล้วครับแต่ไหนดีกว่ากันเวลาพี่น้องทานช้อนพี่น้องบอกล้างสะอาดใครล้างล่ะ ตามโรงแรมใครล้างล่ะเวลาไปน้องไปร้านอาหารใครล้างล่ะพี่น้องเห็นไหมมาถึงใสแหววเขาเอาผ้าเช็ดไล่ผ้าน่ะสะอาดไหมไม่มีใครรู้แต่ถ้าพี่น้องทานด้วยมือของพี่พี่น้องเองถ้ามือพี่น้องสกปรกนั่นเรื่องของพี่น้องพี่น้องก็ต้องไปล้างให้มันสะอาดเห็นไหมครับพี่น้องนี่ยังยังไม่พูดในในเรื่องของวิทยาศาสตร์ซึ่งมันมีแบคทีเรียที่มันทำให้การย่อยอาหารดีขึ้นอะไรขึ้นมีนะครับพี่น้องซึ่งมันอยู่ในมือเราเนี่ยนะครับและแบคทีเรียบางตัวที่เราเราบริโภคติดกับข้าวเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปทำให้ระบบการย่อยอาหารในตัวเรานั้นดีขึ้นนี่แหละครับพี่น้องคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกอย่าแล้วพี่น้องเวลาพี่น้องเห็นพี่น้องดาวะก็ดีเห็นพี่น้องนั่นพี่น้องนี้แล้วบอกโอ้โหดูอายจังเลยดูสิมุสลิมเรากินข้าวด้วยมือแต่พอเห็นท่านทูตมาเลเซียทานโอ้นี่เขารักษาเอกลักษณ์ความเป็นมาเลมาลายูนะเห็นไหมเราไปดูที่คนแต่เราไม่ดูที่พฤติกรรม เรามาดูครับพี่น้องว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น นะครับนั้น บริโภคอาหารอย่างไรหนึ่งสิ่งแรกเลยล้างมือก่อนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความสกปรกหรือความสะอาดอยู่ที่ตัวเราพอล้างมือเสร็จทานด้วยมือขวาสามนิ้ว นะถ้าสามนิ้วไม่ได้ก็สี่นิ้วห้านิ้วก็ว่ากันนะเพราะสามนิ้วอย่างนี้พี่น้อง นะฮะแต่ผมก็ล้างไม่ได้ผมต้องสี่นิ้วหรือห้านิ้วนะครับแล้วก็ดูดนิ้ว นะครับบางคนใช้คำว่าเลียเลยดูสกปรกจริงๆดูดพี่น้องดูดเพื่อให้อาหารมันหลุดออกไปบางคนบอกโอ้ยไปดูดนิ้วสกปรกพี่น้องเวลาพี่น้องทานช้อนก็คือพี่น้องก็ต้องเลียหรือดูดดูดช้อนนั่นแหละพออำไปแต่พอมันมีอะไรติดพี่น้องก็ต้องนั่นอยู่ดีอ่ะแต่ภาพมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับในความรู้สึกเหมือนกับเราใช้ช้อนเนี่ยเราก็เลียช้อนโดยไม่รู้ตัวนั่นเองแต่เวลาเป็นมือเนี่ยนะครับพี่น้องก็ดูเหมือนสกปรกแต่ไม่ใช่ครับพี่น้องนะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องจะเริ่มทานอาหารต้องกล่าวบิสมิลลาห์นะฮะขอต่ออัลลอฮ์แล้วพอหลังจากนั้นก็ทานอาหารในส่วนที่ใกล้ตัวก่อน ใกล้ตัวทางขวาใกล้ตัวทางซ้ายอย่าไปเริ่มหยิบตรงกลางอ่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติเลยนะครับทานอาหารที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับนี่นี่อย่าเพิ่งพอเริ่มปุ๊บไปหยิบตรงกลางเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเสียมารยาทไม่มีสุนัตนบี แล้วหลังจากนั้นนั่งนะครับถ้าเราไม่ได้นั่งโต๊ะอาหารเราก็ต้องนั่งชันเข่านะครับชันเข่าขึ้นการนั่งชันเข่าเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อให้กระเพาะส่วนหนึ่งจากสี่ส่วนมันถูกบีบ ถูกบีบกระเพาะมีอยู่สี่ส่วนบีบไปหนึ่งส่วนพอพี่น้องทานอาหารอิ่มเต็มที่เลยดื่มน้ำเรียบร้อยแน่นพอดีพอพี่น้องได้คลายตัวเข่ายืนปุ๊บอาหารมันเต็มเนี่ยมันก็จะเหลืออีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นที่ว่างมันก็จะไม่ทำให้เรานั้นอิ่มแบบพออืดพออมพออ้วกพออาดเลยพี่น้องมันจะพอดีนะครับนี่คือแบบอย่างจากนั้นแล้วอย่าตำหนิอาหารไม่ว่าจะเป็นภรรยาเราทำหรือใครทำก็ตามทีอย่าตำหนิอาหารถ้าพี่น้องไม่ชอบก็ทำเป็นแต่แตะแล้วก็ไม่ต้องทานก็อย่าไปตำหนิแล้วก็ออกไปทานที่อื่นก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องแล้วจากนั้นนะจากนั้น อย่าให้อาหารเหลือเพราะไม่รู้ว่าอาหารที่ชิ้นไหนนะครับมันมีเป็นชิ้นที่มีความบารักัต นะไม่ใช่ทุกชิ้นนะครับบางชิ้นมีบารักัตอย่าให้เหลือเพราะการเหลือของอาหารนั้นเป็นบาเซถ้าพี่น้องคิดว่าจะเหลือพี่น้องก็ตักให้มันพอดีน้อยๆแล้วก็แถม นะครับแถมเพราะอาหารที่เหลือนั้นเป็นเป็นอะไรครับมันจะกลายเป็นอาหารของชัยฏอนเป็นอาหารของชัยฏอนพี่น้องเพราะนั้นอย่าให้ชัยฏอนได้มีส่วนรับรู้รับทานอาหารกับเราด้วยอาหารบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวนี้พี่น้องบางคนเนี่ยผมเห็นเลยโอ้โหตักซะพูนเลยแล้วพอเหลือพอเหลือปุ๊บหันไปเห็นป้ายเขาบอกเลยอาหารที่เหลือจะโดนปรับสิบเท่าโอ้โหกินกันท้องคลากเลยทีนี้กลัวเขาปรับต้องดูก่อนสิพี่น้องเขาก็ใช้หลักการอิสลามกินให้พอดีพอหมดปุ๊บแถมได้เขาไม่ได้ว่านะครับแต่อย่าโลภจนน่าเกลียดนะครับนี่คืออย่างแล้วก็อีกอย่างนึงพี่น้องทานด้วยมือขวา เพราะการทานอาหารมือซ้ายนั้นเป็นคุณสมบัติของใครครับชัยฏอนชัยฏอนจะทานจะจะกินด้วยมือซ้ายเพราะฉะนั้นเราต้องมือขวาแล้วถ้าอาหารตกโอ้โหอันนี้ พี่น้องครับอันนี้เป็นประเด็นผมเนี่ยเพิ่งศึกษามาถ้าอาหารตกพี่น้องพี่น้องหยิบขึ้นมาเลยครับปัดแล้วบริโภคต่อ เห็นไหมฮะนอกจากมันตกลงไปในสิ่งที่โอ้โหชัดเจนเลยกินไม่ได้ตกลงไปน้ำจำน้ำคาวอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้แต่ถ้ามันตกในพื้นธรรมดาเนี่ยพี่น้องหยิบขึ้นมาเลยแล้วปัดนี่คือแบบอย่างท่านนบีนะครับ แล้วผมไปเจองานวิจัยพี่น้องเขาบอกเลยสิ่งอะไรก็ตามทีที่มันตกไปบนพื้นซึ่งไม่ใช่พื้นน้ำพื้นเปียกนะครับพื้นธรรมดาเนี่ยกว่าที่สิ่งที่มันจะเป็นเชื้อโรคเนี่ยมันคืบคลานเข้ามาสู่สู่ไอ้สิ่งนี้ได้จะเป็นอาหารหรืออะไรก็ตามทีนะครับมันใช้เวลาถึงสามวินาทีเพราะฉะนั้นพอตกปุ๊บหยิบปั๊บเนี่ยถือว่าจบ แต่ถ้าตกปุ๊บเรานั่งมองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจับปูมาอีกทีอันนั้นสกปรกแล้วเห็นไหมครับมันมีงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ซึ่งมันไปสอดคล้องนะครับกับสุนัตนบีที่บอกว่าถ้าของตกปุ๊บหยิบขึ้นมาปัดแล้วบริโภคได้แต่พวกเราไม่นะอย่าว่าแต่ตกพื้นเลยนะพี่น้องแหมพอพอทานพอหล่นไปนิดนึง ทิ้งเอาหรอพี่น้องลองไม่มีกินขึ้นมาบ้างสิพี่น้องของในถังขยะนะเด็กเขายากจนเขายังไปเอามากินของเรานะแค่ของตกนิดนึงกลัวคนเขาจะว่าอย่างนั้นกระแดะทำหยิบพี่น้องเราไม่ต้องไปกังวลถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะพี่น้องไม่ต้องไปกังวลเพราะฉะนั้นการบริโภคด้วยมือการทานอาหารด้วยมือหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเปิบข้าวนั้นนะพี่น้องถือว่าเป็นแบบอย่างนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วในที่สุดเราก็ล้างมือทำความสะอาดทั้งก่อนบริโภคแล้วหลังบริโภคถ้าพี่น้องทำได้อยากให้ทำผมก็ทำเป็นบางเวลานะครับเวลาอยู่บ้านอยู่อะไรผมก็ทานข้าวด้วยมือนะครับใครจะดูอย่างไรผมก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะผมถือว่านี่คือแบบอย่างที่ท่านนบีได้ทำไว้แล้วผมก็จะทำตามแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอฝากพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคอมมานโด ความสำเร็จเริ่มต้นที่ลงมือทำจันนะคอฟฟี่เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก คอลลาเฮล คอลลาเจนสกัดจากปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์